สีมงคลคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นสีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ ถ้าคุณกำลังต้องการสีที่เป็นมงคล สีที่นำโชคนำเรื่องดีๆมาให้กับคุณในช่วงนี้ คุณจะนำไปใช้กับสีของเสื้อผ้าก็ได้ หรือสีของเครื่องประดับก็ดีนะครับ จะเป็นพวกหมวกกระเป๋ารองเท้าแว่นตาผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอ อะไรก็ได้นะครับ ที่มันมีสี แล้วคุณก็สามารถพกติดตัวไปได้ในทุกๆวัน คุณจะเลือกเอาสีใดสีหนึ่ง ที่ผมจะเปิดนี้ไปใช้ หรือจะ mix and match เอาทุกๆสีหรือเอาบางสีมาจับคู่ค้าเคล้ากัน ก็ย่อมได้นะครับ มาดูกัน สีมงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะฮะ สีแรกน่าจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวนะ แล้วก็สีเขียวอีกแล้วนะครับ โอ้โห หรือจะเป็นสีเดียวเลย สีเขียวนะฮะ อ่า มีอีกสองสีตามมานะครับ คือดำและก็ขาวนะ เลือกสีที่ถูกใจหรืออยากจะใช้ทุกสีก็ตามใจนะครับ เขียว ขาว ดำครับ เขียว ขาว และดำ ล้วนแล้วแต่เป็นสีที่มงคลสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะ ลองไปใช้ดูครับ ก็ขอโชคดีนะฮะ